ที่มันผิดพลาดพลั้งไปแล้วก็มันก็ผิดไปก็ยอมยอมน้อมน้อมรับความจริงแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแม่น
เป็นไรตรงนี้ก็คือมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตติดคอนเทนต์แล้วแหละอาจจะมีหัวแน่แต่กับบ่ได้หัวเป็นเบอร์บ้างคือแต่ก่อนเด็กหัวเลยแบบว้ายอยากกินว่าอันนี้
ใช่ เออๆๆเงียบๆไปก่อนเราจะอยู่กับตัวเองสำนึกผิดซะก่อน
ไม่เขาเรียกว่าเราต้องทบทวน
เออทบทวนตัวเองแล้วก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มาทำคลิปตลกเฮฮาให้พี่น้องในเมืองคือเก่าครับฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องครับเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแม่น
วันนี้วันที่สิบหก
คิดว่าวันที่ยี่สิบพู้นล่ะจะได้ไปเปิดตัวถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินสายกับทีมงานเพิ่นเลย
หนูก็ไปนะแต่ว่าหนูจะก็จะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรของหนูนั่นแหละ
มันมันผิดคาดมากๆกับมีแต่คนแบบให้กำลังใจข้อยนั่งไห้พี่น้องข้อยเว้าเว้าบ่ออกอีหลีข้อยแบบประทับใจ มันรู้สึกว่ามันจุกในใจมากแล้วมัน
มีบ่จ้าทางคุณมีบ่จ้า
มันเป็นยังไงล่ะเห็นแต่สาบเห็นมีคนเลย พี่อี
เอาโทรศัพท์แม่
คือมาบ้านนี้แน่
สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทั่วโลกทั่วประเทศพี่น้องพบพ้อกันคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 มื้อนี้พี่น้องเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงที่บ้านหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับในส่วนของสาวน้อยลำเพิ่นโชว์ก็แสดงอยู่พุ่นละครับทางมหาสารคามเนาะอำเภอกุดรังเมื่อคืนในอยู่บ้านโศกคลองพี่น้องอาญะคือกันอันนั้นก็ได้อันนี้ก็อาญะคือกันพี่น้องงานฟรีทั้งสองหม่องเนาะก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งทางด้านอีหลาปล่อยแต่ลงรถจอดรถลงมาพี่น้องเอ้ยแฟนคลับแฟน เอฟ ซี โฮถ่ายรูปนำได้รับความอบอุ่นจากพี่น้องทางบ้านหันเนาะอำเภอชุมแพพี่น้องเบิ่งเอาพุ่นน่ะบ่ว่าสิเป็นเด็กน้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าเนาะมุมถ่ายรูปกับอีหล่าเป็นปุ่มเป็นงนพี่น้องคือเก่าเพิ่นนั่นละอือวัฒนธรรมเพิ่นเนาะวัฒนธรรมอุ๋งอิ๋งนะฮะลงรถมาก็ได้ทิปแน่ถ่ายรูปแน่ไปจังซั่นล่ะคือเก่าเพิ่นล่ะครับทำการแสดงก็เบิ่งเอาพี่น้องคนเต็มสังกะสีอาญะคือเก่าอันนี้เป็นงานฟรีนะฮะที่บ้านหันพี่น้องเกิดศึกพี่น้องระหว่างพ่อกับลูกแข่งกันระหว่าง เอฟ ซี ผู้ใดสิหลายกว่ากันพะนะพ่อโจคณาแตกตามเดิมนะฮะก็คือว่าพ่อโจอยู่กุดลังนะฮะเมื่อคืนนี้ทางด้านน้องอิงอยู่ชุมแพพี่น้องอยู่คนละหม่องละทีเนาะแต่ว่าแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ทางกุดลังถามหาน้องอุ๋งอิ๋งบาดนี่ทำเอาพ่อโจปากบ่ได้ <laughs> สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยพี่น้องเอาเชิญครับ
มีบ่จ้าทางคุณมีบ่จ้า
มันเป็นยังไงล่ะเห็นแต่สาบเห็นมีคนเลย พี่อีคือมาบ้านนี้แน่
ใช่หาหนีแน่
โทรศัพท์มึงหาย
แล้วเราเห็นว่าเพิ่นถามหาขนาดญี่ปุ่นยังถามหาอุ้งอิง
ขนาดพ่อญี่ปุ่นเขายังถามหาล่ะโอ้ขนาดพ่ออยู่ต้นนาเพิ่นยังไม่ถามหาเลย
สรุปได้ว่าพ่อโจแพ้แตกพี่น้องกันแม่นักมวยก็ได้เนาะสู้เพิ่นบ่ได้ดอกสู้ลูกสาวบ่ได้ดอกพ่อโจเอ้ยเจ้ามันเฒ่าแล้ว <laughs> สู้ได้น้อยบ่ได้แล้วเนาะผู้เกิดใหม่ใหญ่รุ่นนี่ห้อยต้องให้เพิ่นชนะเด้ลูกเต้าหลานเหลนอยู่บ้านคือกันตัวอันเฮ็ดหยังเฮาก็ทำท่าแพ้ไปนั่นแม่พี่น้องอันเฮาไปชนะเพิ่นเบิ่งแหน่บัดนี้บ่ยอมเด้นั่นหลานคือกันอยู่บ้านนี่เว้ายากคือหยังนี่สนุกสนานกันไปนะฮะระหว่างพ่อลูกคู่บุญเนาะพี่น้องก็ถือได้ว่าเมื่อคืนประสบความสำเร็จทั้งสองคณะเลยเนาะ วงหนึ่งวงสองสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์กะจังไดก็ฝากสู่อ้อมอกอ้อมใจพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้นะฮะให้กันสนับสนุนผู้ใดอยากจ้างอยากหาอยากว่าก็ทักไปได้นะฮะสาวน้อยเพชรบ้านแพงหาบทโจได้เลยสอนนุชได้เลยนะครับเรื่องต่อมาก็สิมาเว้าเรื่องเสาพี่น้องบาดคิดไปคิดมาก็เป็นตะลิดตนอาจารย์บาสกับน้องเบียร์เนาะบัดนี้พากันขับรถขนของจากโดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ไว้ไปพุ่นละพี่น้องอำเภอกุชินารายณ์เนาะก็ปลูกเฮียนก็บ่ทันได้แล้วดอกแอมก็บ่ทันได้แล้วอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะค่าใช้จ่ายบ่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างพี่น้องบ่ว่าสิเติมน้ำมันหลอกน้ำมันรถจังซี่ล่ะพี่น้องใช้จ่ายในชีวิตประจำวันลูกเรียนหนังสือแน่ลูกก็น้อยๆอยู่แต่ว่าเพิ่นก็บ่นิ่งนอนใจดอกอาจารย์บาสเราก็มีคนโทรเข้ามาหลายคณะอยู่พี่น้องเราก็ได้แล้วล่ะวงที่เราสิไปอยู่เนาะเพิ่นก็ให้มาแกะเพลงว่าซั่นวันที่ยี่สิบนี่ก็ออกงานเด้เพิ่นให้มาแกะช่วงนี้ สี่ห้า มื้อนี่ล่ะพี่น้องแล้วก็สิออกเดินสายตามเพิ่นเลยนะสำหรับน้องเบียร์เปลี่ยนหน้าที่บทบาทใหม่ล่ะพี่น้องเป็นผู้จัดการผู้ในบาทจากนักเต้นจากนักร้องมาเป็นผู้จัดการนี่พี่น้องบาดนี้นะฮะผู้จัดการผัวนั่นล่ะ <laughs> ผู้จัดการอาจารย์บาทว่าซั่นอืมก็สิไปนำกันทางด้านน้องเบียร์ก็สิเป็นแอดมินเนาะเป็นเอเคเตอร์ไปจังซี่ล่ะไปถ่ายช่อง YouTube นั่นล่ะพี่น้องเฮ็ดคอนเทนต์ไปเนาะแต่ละมื้อผัวก็เล่นดนตรีจังซี่นะก็ไปนำกันนะฮะนี่แหละครับอนาคตข้างหน้าบ่ฮู้ว่าสิเป็นจังไดเนาะสิเจออุปสรรคหยังแน่ระหว่างผัวเมียคู่นี้นะครับเฮาจังค่อยติดตามไปเรื่อยๆให้กำลังอกกำลังใจทั้งสองนะครับอดทนสู้เอาโชคชะตาชีวิตมันได้พัดผันออกมาแล้วจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงโบราณเพิ่นว่าอายุยี่สิบห้าปีนี่พี่น้องให้ระวังที่สุดนะครับก็เอิ้นว่าวัยเบญจเพสพี่น้องเป็นวัยที่อันตรายที่สุดความเชื่อของเรื่องวัยเบญจเพสนี่ก็คืออายุครบยี่สิบห้าปีพี่น้องก็มีความเชื่อว่าอาจเกิดเคราะห์กรรมนะฮะหรือเหตุการณ์บ่คาดฝันได้ง่ายกว่าปกติซึ่งอาจนำไปสู่เรื่องร้ายแรงผู้ลางคนถึงแก่ชีวิตเลยนะครับแต่ถึงวัยนี้เนาะต้องให้ระมัดระวังเป็นพิเศษในการใช้ชีวิตเด้อพี่น้องอย่าประมาทนะฮะตั้งสติให้ดีมันก็สิได้แคล้วคลาดจากเรื่องหลายๆพี่น้องคำว่าเบญจเพสพี่น้องเบญจนี่แปลว่าห้าเพศแปลว่ายี่สิบเนาะรวมกันแล้วก็หมายถึงอายุครบยี่สิบห้าปีพี่น้องแล้วก็ให้ระวังอีกอย่างนึงเด้อพี่น้องมีลูกมีหลานก็บอกจังอายุย่างเข้าสิบสามปีสามสิบเจ็ดปีสี่สิบเก้าปีนี่ให้ระมัดระวังเป็นพิเศษพี่น้องสิมีเรื่องร้ายแรงเข้ามาในชีวิตกว่าปกติกว่าอายุช่วงอื่นจังซี่แหมนะฮะตามความเชื่อโบราณเนาะพี่น้องช่วงวัยเบญจเพสนี่แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องหน้าที่การงานเฮ็ดงานอยู่ดีๆเฒ่าแก่ไล่ออกจังซี่แหล้วผิดกฎผิดหยังเนี่ยก็ถือเฒ่าแก่เพิ่นให้ออกจากการจากงานนี่ล่ะให้ระมัดระวังคันเป็นข้าราชการก็ออกจากหน้าที่การงานพู้นแหล้วพี่น้องให้ระมัดระวังพิเศษอายุยี่สิบห้าปีเด้อพี่น้องเพื่อให้ชีวิตราบรื่นแคล้วคลาดจากภัยอันตรายต่างๆเคราะห์กรรมเคราะห์เข็ญเวรกรรมก็ควรทำบุญต่อโชคชะตานะเช่นบริจาคโลงศพบริจาคเงินให้โรงพยาบาลจังซี่พี่น้องหรือทำบุญกับโรงพยาบาลไหว้พระเก้าวัดเก้าว่าจังซี่คือจังน้องเบียร์นี่เราก็ครบยี่สิบห้าปีเต็มเลยพี่น้องเห็นบ่เราก็มีแนวเป็นไปจังซี่ล่ะก็ถือเฒ่าแก่เพิ่นให้ออกจากการจากงานเนาะเมื่อวานเราก็ได้ไปวัดตัวพี่น้องไปกราบพระเนาะเมื่อเช้านี่ได้ไปสังฆทานนะกับอาจารย์บาทนี่ล่ะอยู่แถวบ้านอาจารย์บาทนั่นล่ะกุชินารายณ์เนาะ สำหรับอาจารย์บาสเราก็ได้งานแล้วพี่น้องเราจะไปขึ้นวงใดนั่นเฮาจังค่อยติดตามนะฮะเราบ่ทันได้บอกวันที่ยี่สิบนะครับรู้เลยว่าอาจารย์บาสไปขึ้นกับวงใดพี่น้องอยู่ในเครือข่ายกับบอโจนั่นล่ะผมเดาเลยเนาะอีสานนครศรีของเฮียหน่อยแม่นบ่พี่น้องคืออยู่เด้อืมเอาเอาจังค่อยถ้าเบิ่งแต่ว่าน้องเบียร์นั่นเราก็จะไปถ่าย YouTube เนาะเราบ่ทันได้ไปเต้นไปร้องดอกช่วงนี้นะครับจังใดก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่นะฮะประสบผลสำเร็จลุล่วงเป้าหมายไปได้ด้วยดีเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้านี่ล่ะเห็นบ่อีหลากับแม่หน่อยกับพ่อเอกนี่เห็นบ่เพิ่นเฮ็ดบุญทุกปีบุญกฐินจังซี่วันที่สามสิบที่จะถึงนี่ซื้อบัตรซื้อตั๋วนำอีหลานี่เด้อพี่น้องเพิ่นจมอยู่ว่าเพิ่นบ่มีเงินให้ค่าหมอลำพะนะบ่ยากดอกเส้นละไว้โลดพ่อใหญ่โจนั่นเนาะเราบ่ว่าดอกลูกสาวแล้วเนาะนี่ล่ะเห็นบ่อีหลากับแม่หน่อยเพิ่นก็ทำบุญอยู่ตลอดเด้พี่น้องเล็กๆน้อยๆเพิ่นก็ไปทำนะวันศีลวันพระว่างเพิ่นก็ไปโลดไปวัดไปว่าเนาะคืออีหลาเราทำบุญมาตลอดเห็นบ่มันก็มีแนวอยู่แนวทรงน้องจังซี่ล่ะประสบผลสำเร็จแล้วก็อยากบอกน้องเบียร์อยู่ว่าให้ปรับปรุงเจ้าของใหม่คือบอโจว่านั่นล่ะเนาะอ่อนน้อมถ่อมตนไปอยู่ไสก็มีแต่คนฮักคนหอมว่าซั่นละว่าอืมมันสิเจริญรุ่งเรืองต่อไปภายภาคหน้าเบิ่งตัวอย่างอีหลาของหญิงนั่นนั่นล่ะเป็นตัวอย่างได้นะฮะในการเข้าหาคนอยู่นำคนเฮ็ดตัวปฏิบัติตัวตนจังใดทัศนวิสัยเป็นจังใดเป็นกำลังใจให้เอาพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปเอาพี่น้องบัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งคลิปอาจารย์บาสกับน้องเบียร์เพิ่นสิไปอยู่ไสและเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อแต่ละเว้นสิใช้ชีวิตแบบใดต่อไปนี้เพิ่นสิมาเว้าสู่ฟังพี่น้องแล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยในคลิปนี้เนาะพบพ้อกันใหม่กับผู้ใหญ่นิยม Jo1 นะกดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้องเอ้ยสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงสู่ผู้สุคนพี่น้องสวัสดีครับ
ได้แต่ขอบคุณกำลังใจ FC ที่เพิ่นเมตตาเอ็นดูเฮาสองคน ที่มันผิดพลาดพลั้งไปแล้วก็มันก็ผิดไปก็ยอมยอมน้อมน้อมรับความจริงแล้วก็รับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่เป็นไรเราก็ไม่พูดถึงอีกก็ถือว่ามันผ่านไปแล้วขออนุญาตเป็นตัวตนของตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เพราะว่า
แม่น นั่นไปแล้ว แม่น แม่น
ต่อไปนี้ก็คือมันอาจจะไม่ใช่ชีวิตติดคอนเทนต์แล้วแหละอาจจะมีหัวแน่แต่กับบ่ได้หัวถึงเวอร์บ้างคือแต่ก่อนเดพี่น้องนะคะอาจจะเป็นตัวตัวเองได้เต็มที่
ใช่ อาๆ
อาจจะบ่ได้แบบว้ายนั่นพี่น้องอันนี้อาจจะมีบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อย
เออๆๆบ่แม่น
แต่ก่อนใช่ค่ะอาจจะเป็นการเป็นงานมากขึ้น
เพราะว่าเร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 าก็สิเป็นสไตล์ของเจ้าของแล้วล่ะ จะไปทำบุญอยู่ที่วัดอำเภอยางตลาดนะครับเงียบๆไปก่อนเราอยากอยู่กับตัวเองสำนึกผิดซะก่อน
ทุกคน ไม่เขาเรียกว่าเราต้องทบทวน
เออทบทวนตัวเองเราก็จะเปลี่ยนไปตามสถานการณ์มาทำคลิปตลกเฮฮาให้พี่น้องในเมืองคือเก่าครับฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องครับความสุขของตัวเอง
ว่าชีวิตมันก็ต้องเดินต่อ
เออเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายแม่น
ถ้าเราต้องเดินต่อเข้า วันนี้วันที่สิบหก
คิดว่าวันที่ยี่สิบพู้นล่ะจะได้ไปเปิดตัวถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงแล้วก็เดินสายกับทีมงานเบิดเลย
หนูก็ไปนะแต่ว่าหนูจะก็จะไปถ่ายคลิปถ่ายอะไรของหนูแล้วแหละก็จะเป็นแบบผู้จัดการอาจารย์บ้านนะ
เออ
วันนี้เราเหมือนหนูกับจีครับวันนี้เราแต่ว่าขันเหมือนหนูครับแล้ววันนี้นอนดอก <laughs>
ปลาบปลื้มปิติยินดีครับ FC ทุกผู้ทุกคนครับที่รักเอ็นดูผมกับน้องเบียร์
ค่ะ
เอ็นดูแบบไม่คิดว่าจะเยอะขนาดนี้
บ่ได้คิดว่าสิมีเลยเหรอคะแค่หนูนะบ่แม่นเป็นพันหนูที่หนูตอบบ่ทันเลยหนูจะบอกว่า
ในเฟซ เออมัน มันเยอะมาก
หนูขอโทษทุกคนนะที่หนูไม่ได้ตอบทุกคนเพราะว่ามันหลายอีหลีค่ะพี่น้องนะคะ
แมนเพราะผมก็คือกัน
ทั้งอยู่ในสถานขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจพวกเรานะคะ ที่หนูตั้งใจยอมรับแรงกระแทกเลยนะ
แมนผมตั้งใจ
ตั้งใจรับเลยแบบ
ตั้งใจรับก็คือ เอาจังใดก็เจออยู่แล้ว
เตรียมตัวรับแบบเต็มๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ยังไงก็เจอ ผมก็รับเต็มๆแต่ที่มันมันผิดคาดมากๆ กับมีแต่คนแบบให้กำลังใจคอยนั่งให้พี่น้องคอยเป้าเป้าบ่ออกอีหลีคอยแบบประทับใจ
หายใจเสียงด้วย
มันรู้สึกว่ามันจุกในใจมากแล้วมันโอ้ทำไมคนคนฮักเขากัน มันก็มีนะสินะ
เอาบนไหนคิดว่าจะไลน์เนาะ
ใช่ขอบคุณทุกกำลังใจ
ค่ะเราค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
แฟนคลับแฟนเพลง อย่าลืมติดตามช่องน้องดาวเบียร์นางเอกเกินบาทเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่วัด
น้ำยาอะไรเกินไปพี่น้องนะ ค่ะ
อยู่ที่อำเภอยางตลาดครับบ๊ายบาย
เจอกัน เยี่ยมอะไร
อย่าลืมกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเอิญลูกเอิญหลานมา <laughs> แหม่มาเมืองคลิป
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เยอะๆนะทุกคนกดไลค์กดแชร์อีกแล้ว
มาเมืองคลิปเด้อพี่น้องเด้อ